ประวัติ
อ่ะมีเรื่องของคุณปูอัดคืบหน้าล่าสุด เลขาสภาค่ะว่าที่ร้อยตรีอาพัฒน์สุขนันท์บอกว่าหมายจับคุณปูอัดข้อหาข่มขืนนักท่องเที่ยวหญิงชาวไต้หวันยังไม่มาถึงสภานะคะยังมาไม่ถึงคือตามขั้นตอนเนี่ยโรงพักเมืองเชียงใหม่จะต้องส่งหมายจับของศาลไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม อืม
ซึ่งหนังสือเนี่ยเพิ่งจะถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันเสาร์ดังนั้นถ้าถามว่าจะถึงสภาวันไหนถ้าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้
แต่สัปดาห์นี้มัน <coughs> เป็นยังไง
คือมันจะต้องคือคือพอไปถึงสตชวันเสาร์ใช่ไหมคะมันต้องผ่านขั้นตอนก็คือผบตรหรือรองผบตรต้องทำหนังสือมาที่ประธานสภา
อืม
เพื่อขออนุญาตพิจารณาคดีระหว่างสมัยประชุมเพราะตอนนี้อยู่สมัยประชุมสภาอยู่
อืม
ทีนี้พอหนังสือมาถึงเนี่ยสำนักประชุมก็จะนำเสนอต่อประธานสภาเพื่อขออนุญาตบรรจุเป็นวาระการประชุมซึ่งน่าจะเป็นวันที่
อืม
ยี่สิบ กุมภาพันธ์เป็นเรื่องด่วน
ฮะ อาทิตย์นี้ไม่ทันเหรอ
วันพุธเป็นวันพิจารณากฎหมายก็เลยน่าจะต้องเป็นวันพุธหน้าอาทิตย์นี้ไม่ทันเพราะอาทิตย์นี้มีประชุมร่วมรัฐสภา
อืม เออ
ใช่ไหมคะ
อาจประชุมร่วมพฤหัสศุกร์
อืมใช่
ถูกไหมก็เหลือวันพุธ
ค่ะ อืม
วันพุธมาพิจารณากฎหมาย และเสนอแทรกไม่ได้เหรอ อ่ารวมถึงตำรวจอาจจะต้องผ่านใครมั่งนะ
อืม คือจะต้องพอตอนนี้อยู่ที่สตชใช่ไหมคะเสร็จแล้วขั้นตอนคือผบตรหรือรองผบตรต้องทำเป็นหนังสือมาที่ประธานสภาเพื่อขออนุญาตให้พิจารณาคดีระหว่างสมัยประชุมทีนี้พอหนังสือมาถึงแล้วอะค่ะต้องสำนักประชุมต้องเอาเสนอท่านประธานสภาเพื่อขออนุญาตบรรจุเป็นวาระ
อ่าทั้งหมดนี้คือหมายศาลไม่ใช่เหรอ จะต้องดูอะไรกันเยอะแยะ
ค่ะ
หมายศาลไม่ใช่เหรอหมายจับอ่ะ
ค่ะหมายจับ
อ่ะต้องตรวจอะไรกันเยอะเหรอว่าถูกต้องไหมเหรอ ไหนฟังสิ
ในแนวทางปฏิบัติเมื่อหนังสือมาถึงนะครับคาดว่าไม่ วันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับจากผบตรหรือรองผบตรแล้วครับสำนักการประชุมก็จะนำเสนอกราบเรียนท่านประธานเพื่อขออนุญาตบรรจุวาระเป็นเรื่องด่วนนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องด่วนที่บรรจุอยู่ ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์วันพฤหัสบดีนะครับเพราะว่าวันพุธเป็นการพิจารณากฎหมาย ในวันพฤหัสบดีก็จะมีวาระเรื่องด่วนที่เกี่ยวกับการขออนุญาตนำตัวท่านสมาชิกที่จะขอขอหมายจับในเรื่องดังกล่าวนะครับซึ่งซึ่งสภาก็ต้องพิจารณาว่าจะอนุญาตหรือไม่อนุญาต
ออกหมายจับเนี่ยลาออกก่อนอันนี้ต้องพิจารณา
อ๋อก็ถือว่าท่านสิ้นสุดสมาชิกภาพครับ
ไม่จำเป็นต้อง
อ่า ครับไม่ไม่ต้องเพราะว่าท่านก็จะได้อ่าความคุ้มกันก็จะก็หมดลงครับครับ
ใจละวันพุธวันหยุด
อ่าใช่วันมาฆบูชาค่ะมันก็เลยต้องเป็นพุธหน้า
วันพุธคือวันมาฆบูชาสิบสี่
ใช่ไหม
วันศุกร์สิบห้าสิบหก
เดี๋ยวดูตาราง
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบวันพฤหัสหน้า
วันพฤหัสวันที่ยี่สิบ
พฤหัสหน้า อ่ะ
อืม
ถูกต้องนะ อ้าวเดี๋ยวก็ตามดู คงปล่อยอะไหม
จริงๆนักข่าวถามเลยว่าถ้าคุณชยามพวานตัดสินใจลาออกแล้วก็เท่ากับไม่ต้องพิจารณาเรื่องนี้เลยใช่ไหม
น้องใครจะไปคิดว่าจะลาออกน้องคิดว่าคุณปูอัดจะลาออกเหรอ
คุณปูอัดบอกจะสู้ รอบนี้ไม่ยอมแล้ว
รอบนี้ไม่ยอม
ค่ะ
เขาถูกกลั่นแกล้งเหรอ
คือคุณปูอัดก็ยืนยันในมุมของคุณปูอัดแบบนั้น
อืม ใครกล้าคิดว่าเขาจะลาออก
นักข่าวก็เลยถามเนี่ยท่านเลขาสภาว่าถ้าลาออกก็คือจบเลยไม่ต้องพิจารณาใช่ไหม
ใช่ไง
ท่านก็บอกก็ถือว่าขาดสมาชิกภาพอะค่ะถ้าลาออกเอกสิทธิ์ในการคุ้มครองก็จบลง
อืม
อืม
อ่ะท่านผู้ชม พรรคไทยก้าวหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พรรคไทยก้าวหน้า ออกไหม
ไม่น่าออก
อ่ะท่านผู้ชมคิดว่าลาออกกดหนึ่ง อ่ะคิดว่าโค้งกดสอง เอาไม่สิแกจะไม่โค้งแน่นะรอบนี้ เพราะแกไม่ยอมแล้วนะ
คราวที่แล้วโค้งไปหลายที
โอ้โหโค้งนี่ ไม่รู้ไปต้องไปผ่าตัดหรือว่าหลังจากโค้งนั่นนะ โค้งหนักมากเลยในช่วงนั้นน่ะท่านผู้ชมเอาไหน